ตกลงกับจิดาภาไปแล้ว เรื่องนั้นมันจบไปนาน
ออกไปเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่ออกฉันแจ้งตำรวจมาล่ามคอแกในข้อหาบุกรุก
มายชลิตาดำรงเวชและพ่อของเขาก็คือพ่อของหนูเหมือนกันใช่ไหมคะแม่ หนูไม่อยากเป็นชนาการดำรงเวชอีกต่อไปแล้วค่ะ คอยดูว่าดำรงเวชฉันจะกลับมาเอาคืนพวกแกอย่างสาสม
ผมรักมายมาก และจะอยู่เคียงข้างตลอดไป
ไมค์ก็รักพี่ทิศมากค่ะ
พี่อยากมีลูกกับมายนะ
แต่พี่ทิศก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าไมค์ไม่พร้อม
ไม่บอกให้หยุดไงคะ
ไมค์ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณย่า
คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อนัสซินีค่ะ
ผมจะขอเบอร์ติดต่อคุณไมค์ นี่คุณนัสนีครับ คนที่ช่วยเราเรื่องยา
ยินดีที่รู้จักนะคะ
และให้หลานฉันต้องนอนคนเดียวในขณะที่สามีออกไปมีความสุขนอกบ้าน
ให้พวกแกย่อยยับเพราะไอ้ลูกเขยคนโปรดของแกนะคุณไม่เคยรู้เลยว่าสามีคุณเขาขาดอะไรไปในชีวิตบ้าง เอาไปเลยค่ะ ทำไมเขามานอนกับฉันทั้งคืนเลยล่ะคะ อีเด็กขี้ขโมยแกมันอีเด็กขี้ขโมย